นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปฐมนิเทศพนักงานครูเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
นายมนัส สุวรรณรินทร์เลขานุการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมาบรรยายให้ความรู้เรื่องหลักปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากคำพิพากษาของศาลและระเบียบรายได้รายจ่ายของสถานศึกษาและการบรรยายพิเศษจากนายสมศักดิ์เลิศรัตนพันธ์ที่ปรึกษาด้านการจัดการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดเรื่องการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นคุณภาพผู้เรียนโดยมีคณะผู้บริหารประธานสภารองประธานสภาหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาพนักงานครูเทศบาลเข้าร่วมโครงการปฐมนิเทศพนักงานครูเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ระบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดทั้ง สิบเอ็ด แห่งรวมถึง พัฒนาศักยภาพของพนักงานครูเทศบาลและบุคลากรทางการศึกษาวิสัยทัศน์และกฎระเบียบจรรยาบรรณของพนักงานครูเทศบาลซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีพนักงานครูเทศบาลเข้าร่วมกว่า สามร้อยห้าสิบ คน ดร.เทิดเกียรติกล่าวว่าเครื่องมือสำคัญที่จะใช้พัฒนาคนให้มีคุณภาพดีเพื่อจะได้ไปพัฒนาชาตินั้นก็คือการศึกษาการให้การศึกษาที่มีคุณภาพจะช่วยพัฒนาคนให้มีคุณภาพดีคือเป็นทั้งคนเก่งและคนดีสมกับคำนิยามอย่างหนึ่งที่ว่าการศึกษาคือการเจริญงอกงามซึ่งครูจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างสำคัญยิ่งในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าการศึกษานี้และโดยอาศัยแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงชี้แนะไว้ว่าการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญยิ่งขึ้นไปนั้นย่อมต้องพัฒนาบุคคลก่อนเพราะถ้าบุคคลอันเป็นองค์ประกอบของส่วนรวมไม่ได้รับการพัฒนาแล้วส่วนรวมจะเจริญมั่นคงได้ยากยิ่ง การที่บุคคลจะพัฒนาได้ก็ด้วยปัจจัยประการเดียวคือการศึกษาการศึกษานั้นแบ่งเป็นสองส่วนคือการศึกษาด้านวิชาการส่วนหนึ่งกับการอบรมบ่มนิสัยให้เป็นผู้มีจิตใจใฝ่ดีใฝ่เจริญมีปกติละลายชั่วกลัวบาปส่วนหนึ่งการพัฒนาบุคคลจะต้องพัฒนาให้ครบถ้วนทั้งสองส่วนเพื่อให้บุคคลได้มีความรู้ไว้ใช้ประกอบการและมีความดีไว้เกื้อหนุนการประพฤติปฏิบัติทุกอย่างให้เป็นไปในทางที่ถูกที่ควรและอำนวยผลเป็นประโยชน์ที่พึงประสงค์โครงการประถมนิเทศพนักงานครูเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีวัตถุประสงค์ในการจัดดังนี้เพื่อเป็นการมอบนโยบายในการจัดการศึกษาให้กับพนักงานครูในโรงเรียนสังกัดเทศบาลให้พนักงานครูเทศบาลมีความเข้าใจและมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนและการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนสังกัดเทศบาลเป็นไปในทิศทางเดียวกันและมีประสิทธิภาพและมาตรฐานทัดเทียมโรงเรียนสังกัดอื่นโครงการปฐมนิเทศพนักงานครูเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดขึ้น ณ ห้องประชุมเพชรน้ำหนึ่งชั้น หก อาคารส่งเสริมอาชีพชุมชน เทศบาลนครแม่สอด